นี่คือหมู่บ้านออนเซ็นเก่าแก่ที่มีอายุกว่า หนึ่งร้อยหกสิบ ปี เป็นหมู่บ้านที่มีแหล่งน้ำพุธรรมชาติ รายล้อมไปด้วยภูเขาและก็ป่าไม้ พร้อมกับหิมะที่ปกคลุมในฤดูหนาวแบบนี้ ที่เราอ่ะจะพาทุกคนน่ะมาเที่ยวกันแบบชิลๆ จิบชาจิบกาแฟอุ่นๆ นอนเรียวกังเก่าแก่ พร้อมชมจุด unseen ที่โดดเด่นท่ามกลางหิมะขาวๆสวยๆแบบนี้
บรรยากาศตอนนี้คือดีมากอะกำลังสวยเลยนะ
และลองแช่ออนเซ็นกลางแจ้งครั้งแรก
อ๋อ สุดยอดอะ
กับคลิปนี้ แช่ออนเซ็น ห้าร้อย บาทกลางธรรมชาติ หมู่บ้านออนเซ็น หนึ่งร้อยหกสิบ ปี เดินทางไปด้วยกันเลยครับ
สวัสดีครับทุกคน วันนี้จะพาทุกคนออกนอกเมืองซัปโปโรนะ ไปเที่ยวหมู่บ้านออนเซ็นเก่าแก่นะครับ ตอนนี้นนท์อยู่ที่ bus station นะครับซูซูกิโนะจะมารอขึ้น local bus จากตรงนี้ แต่ว่าวันนี้ไม่รู้ว่ากว่าจะไปถึงมันไปถึงเมื่อไหร่และจะไปได้หรือเปล่า เพราะตอนนี้พายุหิมะตกหนักมากๆ คือจริงๆอะถ้านั่งรถไปเนี่ยรถบัสไปประมาณชั่วโมงหนึ่งนะครับ แต่เมื่อกี้ดูใน Google Map เนี่ยมันขึ้นอยู่ประมาณชั่วโมง สี่สิบเก้า นาที น่าจะนานเอาเรื่องนะครับ นี่ฮะ ขึ้นรถบัสมาแล้วนะครับ เป็น local bus ค่ารถเนี่ยอยู่ประมาณ เจ็ดร้อยเก้าสิบ เยน ตอนนี้คือขึ้นมาไม่มีที่นั่งนะ แบกของแบบนี้ เราจะอยู่แบบนี้ประมาณชั่วโมงนิดๆนะ
วิธีการไปหมู่บ้านโจซังเคเนี่ยก็มีหลายวิธีเลยนะทุกคน อย่างนนเองเนี่ยก็เลือกมาขึ้นบัสนะครับจากสถานีซูซูกิโนะนะ ซึ่งบัสเนี่ยเขาก็มีอยู่ สอง แบบด้วยกันนะครับ จะเป็นแบบ local bus จะเป็นบัสจอดตามสถานีต่างๆ สามารถดูตารางรอบรถได้ตามตารางนี้เลยนะทุกคน จะมีสาย เจ็ด เอช เจ็ด เจ หรือว่าสาย แปด เจ นั่นเองนะทุกคน กับอีกแบบจะเรียกว่ากัปปะลายนะ เป็นรถบัสสายตรงเลยไม่มีแวะที่ไหน รถก็จะตกแต่งเป็นลายกัปปะ เป็นสัญลักษณ์ของหมู่บ้านโจซังเคนั่นเองนะครับ เราสามารถ plan เวลามารอรถอาจจะพลาดรอบรถได้ถ้าเรามาไม่ตรงเวลา อันนี้ก็เผื่อเวลากันหน่อยนะทุกคน
มาถึงแล้วครับ เมืองโจซันเค กับรถสายซิ่ง ซิ่งมากครับพี่แก มาที่นี่ก็อยู่กลางหุบเขาจริงๆนะครับ หนาวพอสมควร นี่ครับทุกคนออกมานอกเมืองทั้งทีนะ นนท์ก็เลยจองที่พักแบบเรียวกังมานะครับ แต่นี่เป็นโรงแรมที่เขาตกแต่งเป็นเหมือนแบบเรียวกัง จะมีเสื่อสไตล์ญี่ปุ่น ทุกอย่างก็จัดไว้น่ารักนะครับ เหมือนในการ์ตูนเหมือนในหนังญี่ปุ่นประมาณนั้น เฮ้ย พอพูดถึงว่าหนังญี่ปุ่นมันดูแปลกๆไหมทุกคน โรงแรมที่นนท์พักชื่อว่าชิกาโนยุ เป็นโรงแรมที่อยู่ใจกลางของเมืองเลยนะทุกคน แล้วก็ราคาเนี่ยอยู่ประมาณ หกพันแปดร้อย บาท รวมอาหารเช้าแล้วก็มื้อดินเนอร์ด้วยนะถือว่าคุ้มนะครับ นี่เขาจะมีชุดชาขนมให้เรากินเหมือนเป็น welcome drink ด้วยนะครับ ตรงนั้นก็จะมีเป็นกาน้ำร้อน หลังจากนั้นก็ไปเปิดเอาที่นอนมาปูได้ โซนนี้เป็นโซนไฮไลท์ ก็คือจะมีที่นั่ง นี่ทุกคนเป็นเก้าอี้นั่งสองตัวแบบนี้ แล้วก็มีผ้าม่าน เปิดออกไปก็จะกลายเป็นวิวแบบ นี่ วิวหิมะอยู่ตรงนี้นะครับ ข้างหน้าตรงนั้นจะเป็นแบบลำธารนะทุกคน แล้วก็ข้างบนนั้นคือทางที่เรานั่งรถบัสมานะครับ เป็นภูเขาแล้วก็เลี้ยวลงมาในหมู่บ้านนี้ ห้องน้ำก็โอเคเลยนะครับ ไม่เล็ก ที่นี่เขามีบ่อออนเซ็นด้วยนะ ทุกคนก็จะมีรอบเวลาเปิดปิดตามที่เขาเปิดบ่อนะครับ ก็สามารถไปแช่กันได้นะ ว้าว หิมะตกแล้ว มาพาทุกคนออกมาเดินเที่ยวในเมืองกัน เมืองโจซันเคเนี่ยที่นี่นนท์คิดว่าค่อนข้างเงียบเลยนะ เนี่ยดูดิ ไม่ค่อยมีรถ ไม่ค่อยมีผู้คนเท่าไหร่ เหมือนจะมีแค่นักท่องเที่ยวที่แบบมาพักผ่อน staycation ประมาณนั้น ตรงนี้เป็นสะพานกลางเมืองเลยนะ จริงๆเราเรียกว่าหมู่บ้านก็ได้นะครับ แต่ว่าเหมือนที่นี่เขาเปิดเป็นโรงแรม อันนั้นคือโรงแรมนนท์นะที่นนท์พักนะ เป็นโรงแรมซะส่วนใหญ่นะครับ แล้วก็โรงแรม ภายในหมู่บ้านเนี่ยก็จะเห็นเขาเรียกว่าเป็นบ่อน้ำร้อนธรรมชาตินะ ที่นี่เป็นหมู่บ้านออนเซ็นโบราณ และที่นี่ไฮไลท์เขาบอกว่าเป็นจุดถ่ายรูปเช็คอินก็คือเราจะได้เห็นรูปปั้นกัปปะนะครับ เขาบอกว่าเมืองแห่งนี้มีความเชื่อเกี่ยวกับเรื่องของกัปปะนะ กัปปะเหมือนเป็นพรายน้ำอ่าลักษณะคล้ายๆกับกบนะ หน้าตาเป็นกบเราอาจจะเคยเห็นในการ์ตูน
สำหรับโจซังเคนะครับที่เนี่ยเป็นหมู่บ้านออนเซ็นเก่าแก่ที่มีมาตั้งแต่ปีคริสตศักราช หนึ่งพั พันแปดร้อยหกสิบหก เกือบ หนึ่งร้อยหกสิบ ปีเลยนะทุกคนถือว่าเก่าแก่มากๆ ซึ่งชื่อหมู่บ้านแห่งนี้นะถูกตั้งเพื่อให้เกียรติแก่พระโจซังนะครับซึ่งเป็นผู้ค้นพบพื้นที่แห่งนี้นะแล้วก็ได้ใช้เพื่อบำบัดและก็รักษาชาวบ้านในสมัยนั้นนะครับโดยในปัจจุบันนะครับที่เนี่ยก็ได้พัฒนาเป็นแหล่งท่องเที่ยวนะแล้วก็ที่สำคัญที่เนี่ยมีแหล่งน้ำร้อนกว่า ห้าสิบหก แห่งเลยนะทุกคนและอีกหนึ่งความน่ารักของเมืองนี้นะคือเขาจะมีมาสคอตเป็นกัปปะจะเห็นกระจายอยู่ทั่วเมืองเลยนะครับเขาเชื่อกันว่ากัปปะเนี่ยเป็นเทพผู้ดูแลรักษาผืนน้ำนะครับจึงนำมาเป็นที่มาของมาสคอตของหมู่บ้านแห่งนี้นั่นเองครับทุกคน
บรรยากาศตอนนี้คือดีมากอะกำลังสวยเลย เพราะว่าเขาเริ่มเปิดไฟแล้วนะ ชอบอ่ะ ชอบมาอยู่เมืองแบบเนี้ยเงียบๆนะ
ตอนนี้นนมาเจอศาลเจ้านะครับ มีองค์พระพุทธรูปอยู่ด้านบน ด้านหน้าตรงนี้ก็คือที่ใส่เหรียญแล้วก็ขอพรนะเป็นศาลเจ้าเล็กๆ สวยนะเนาะสวยนะครับ มากราบไหว้ขอพรกันได้ มาเมืองนี้ละ มานอนเมืองเขาก็ มากราบไหว้ก่อนนะ
เปลี่ยนชุดไปแช่ออนเซ็นกัน แล้วเดี๋ยวจะใช้ชุดนี้กินไปกินข้าวด้วยนะ ก่อนกินข้าวเราต้องไปแช่ก่อน เพราะว่า จะได้แบบ หิวมากขึ้นเอ้ยเสื้อมันตัวเล็กไปไหมนะ โอเค พร้อมแล้ว เอาผ้าขนหนูไปด้วย แอบเขิน มันต้องทำไง ต้องเปลี่ยนอย่างนี้เหรอ เวลาเขาเข้าออนเซ็นเขาทำไงกันนะ ไปเดี๋ยวไปแช่น้ำก่อนนะครับ
แต่เขาก็ทำไว้ดีนะเนี่ย ทางเดินลงอะไร แช่สักครึ่งชั่วโมงให้เหงื่อออก โอเคฮะทุกคนเดี๋ยวนนไปแช่ออนเซ็นก่อนนะครับ ข้างในเขาจะไม่ให้เราถ่ายวิดีโอถ่ายภาพนะ
ข้าวของเรามื้อเย็นนะครับ ก็รวมในแพ็กเกจโรงแรมเรียบร้อย ไปแช่น้ำมาแล้วก็มากิน มันคืออะไรที่ฟินสุดๆแล้วนะทุกคน ตอนไปแช่มารู้สึกแบบสบายมากอ่ะ มันผ่อนคลาย มันรีแลกซ์แล้วมันก็จริงๆคืออยากนอนแล้วนะ เออ แต่ว่ามันต้องกินก่อนนะ แล้วค่อยไปนอน ที่นี่เขาเป็นไลน์แบบบุฟเฟ่ต์แล้วก็มีอาหารหลายอย่างนะ มีของนนท์นนท์ตักเป็นแบบข้าวหน้าแกงกะหรี่เนื้อ อันนี้เหมือนเป็นแบบเหมือนคล้ายๆพะโล้เลย ไม่รู้ว่าคืออะไร ยังไม่ได้ลองกิน แล้วก็มีซูชินะครับ แล้วก็ไข่ตุ๋นนะครับ เดี๋ยวลองชิมก่อน อืม มันชอบข้าวแกงกะหรี่มากเลย อืม อันนี้ข้าวแกงกะหรี่นี่เขาเขาก็แบบ เข้มข้นแล้วก็หอมมาก อืม อันนี้ไข่ตุ๋นนะครับ ไข่ตุ๋นเขาให้เป็นถ้วยเล็กๆแบบเนี้ย อืม ไข่ตุ๋นก็โคตรโคตรคลีน <laughs> หมายถึงว่ามันจืดเนาะ มาลองชิมอันนี้กัน คล้ายๆพะโล้จริงด้วยนะครับ อืม
อืม เหมือนเหมือนพะโล้หมูสามชั้น แต่ว่า รสชาติเครื่องเคียงไม่ได้ถึงกับพะโล้ขนาดนั้นอ่ะ คือมันเป็นความแบบตื่นเต้นของนนท์นะ แบบนนท์ไม่ได้ไม่ได้แบบแช่ออนเซ็นประมาณแบบ สองปีได้มั้ง อืมอันนี้คืออืมครั้งที่สองในชีวิต ทีแรกมันก็เขินๆอ่ะ แต่พอเข้าไปแล้วอ่ะ ก็เหมือนกันหมด <laughs> เราพูดตอนกินได้แบบว่า เป็นประสบการณ์ที่ดีแต่ว่า ออนเซ็นที่นี่มันเป็นบ่อแบบในโรงแรมเหมือนนะอืมแล้วก็มันจะมีโซนที่แบบ indoor แล้วก็ outdoor โซน outdoor คือแบบบรรยากาศดีมาก มันจะเป็นแบบแช่น้ำร้อนประมาณ สี่สิบ กว่าองศา บรรยากาศในหมู่บ้านตอนเนี้ยอืมมันก็คือแบบเย็นสบายแล้วก็อุ่นน้ำร้อนอะไรเงี้ยมัน fresh ดีแล้วมากินข้าวนี่คือแบบสุดยอด แต่สภาพคือง่วงแล้วแหละ น่าจะอยากนอน สวัสดีตอนเช้าครับทุกคน เช้านี้นนท์ก็ เรียกแท็กซี่มาเพื่อจะเดินทางไปโฮเฮนเคียวออนเซ็นนะครับ ที่นั่นจะเป็นออนเซ็นธรรมชาติ เป็นแบบ บ่อออนเซ็นอยู่กลางวิวแบบโล่งๆ สวยงามเลย คือตอนเช้าเนี่ยไม่สามารถนั่งรถบัสไปได้ เพราะว่าเหมือนจะไม่มีนะครับ ก็เลยต้อง เรียกแท็กซี่จากโรงแรมนะ ไปที่นั่นอยู่ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย เยนจนถึง สองพัน เยนนะครับ เช้านี้นว่าบรรยากาศดีท้องฟ้าเคลียร์ปลอดโปร่งนะครับ โอเค
ต้องบอกว่าโฮเฮเคียวออนเซ็นเนี่ยที่เนี่ยถือว่าเป็นหนึ่งในออนเซ็นที่ได้รับการยอมรับมากที่สุดในญี่ปุ่นเลยนะทุกคน เขาเปิดบริการมาตั้งแต่ปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ เป็นออนเซ็นน้ำพุร้อนธรรมชาติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ และที่เนี่ยมีน้ำแร่ที่คุณภาพสูงมากๆ
มิสเตอร์ทาดะ ทาดะ
タダです。
ทาดะเดส Oh I'm Shino.
<laughs>
My name Shino.
Shino.
Yeah yeah.
Oh.
Okay, I can go.
Welcome, go.
Okay. เข้ามาในโฮเฮเคียวออนเซ็นแล้วนะทุกคน คือตอนนี้มันเป็นช่วงก่อนที่เขาจะเปิดเป็นแบบ public ให้คนสามารถเข้ามาแช่ออนเซ็นได้ นนท์น่ะติดต่อมาก่อน แล้วเขาก็แบบเฮ้ยยินดีมากๆเลยให้มา แต่ว่าถ้ามาเนี่ยต้องมาสักเนี่ยช่วงก่อนเปิดออนเซ็นหรือว่ามาช่วงหลังปิดออนเซ็นนะครับ เพื่อจะได้ไม่รบกวนนักท่องเที่ยวคนอื่นที่เขามาแช่ออนเซ็นนะอืมอันนี้คือบรรยากาศข้างในนะครับ เดินเข้ามาข้างหน้าก็เป็นล็อกเกอร์ ตรงนี้ก็เป็นร้านขายของ ฝั่งนี้ก็เป็น reception นะครับ นี่ฝั่งนี้ก็จะมีแบบร้านอาหารด้วยนะครับ ให้เราสามารถนั่งกินได้หลังแช่ออนเซ็นนี่ครัวเขาเป็นครัวเปิดแบบนี้เลย ก่อนที่จะไปแช่ออนเซ็นจะต้องเสียค่าใช้จ่ายก่อน ของเราก็คือจะเป็นอันนี้นะครับ เสีย หนึ่งพันสามร้อย เยน ใช้ผ้าขนผ้าขนหนูด้วยแล้วกัน ปึ๊บ
Please insert money.
หนึ่งพันแปดร้อย เยนนะครับ ใส่ไป โอเค โอเค นี่ฮะ ได้ตั๋วมาแล้ว โอเค อ่าฮะ เรา ซื้อเพิ่มไปเลยดีกว่านะครับ เป็นผ้าเช็ดตัวแล้วก็ผ้าเช็ดหน้าด้วยไปเดี๋ยวไปออนเซ็นกัน ว้าว ขึ้นมาด้านบนเขาก็จะเป็นแบบโซนห้องๆแบบนี้ ใหญ่อยู่เหมือนกันนะที่นี่ มาอยู่ด้านในแล้วนะครับ ตรงนี้จะเป็นห้องผู้ชายแล้วก็ฝั่งนั้นจะเป็นห้องผู้หญิง ซึ่งเขาบอกว่าเขาจะเปิดแบบเปลี่ยนให้แช่แบบไม่ซ้ำกันในแต่ละวันนะ คือบางทีอาจจะสลับฝั่งผู้ชายไปอยู่ห้องนู้น ฝั่งผู้หญิงมาอยู่ห้องนี้นะครับ เนี่ยถ้าเข้าไปดูข้างในก็จะมีเป็น ล็อกเกอร์ให้เก็บของ พวกนี้ก็เอาไว้เก็บกระเป๋าต่างๆนะครับ แล้วเดินเข้าไปข้างในก็จะเป็นบ่อฝั่งผู้ชาย ซึ่งนนว่ามันก็สวยโอเคแหละ แต่ว่าฝั่งผู้หญิงอะณตอนนี้นะคือสวยมากๆนะครับ เดี๋ยวนนจะไปแช่ห้องนู้น ตรงนี้ก็เป็นที่แบบล้างหน้าแบบแต่งตัวต่างๆนะครับ มีอุปกรณ์ใดให้พร้อมนะ ไปฮะ โอ้โห นี่คือโซนอาบน้ำล้างตัวนะครับ แล้วจริงๆก็มีบ่อแช่ด้านในด้วยนะ ข้างในก็จะเป็นประมาณนี้เลย เดี๋ยวขอล้างตัวก่อนนะ ก่อนที่จะไปแช่ออนเซ็นข้างนอก รู้สึกว่าน้ำที่เขาใช้อาบเนี่ยเป็นน้ำแร่เหมือนกันแน่เลยอะ มันมีรสชาติอะ มันเป็นแบบ มีรสชาติของ มีความเป็นแร่ขึ้นมา นี่ล้างตัวเสร็จเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวพาไปแช่ออนเซ็นกัน อ้าว หนาว คือตรงเนี้ยจะเป็นห้องแยกโซนนะ อันนี้คือโซน indoor นะครับ เป็นอาบน้ำแล้วก็มีออนเซ็น indoor ด้วย ก็เดี๋ยวที่นนท์จะออกไปเนี่ย คือดูสิ นี่ใส่หัวใจก่อน หิมะเกาะตรงนี้เลยอ้าว โห หนาวมากตอนนี้อุณหภูมิติดลบนะทุกคน อยู่ประมาณลบหกได้ แล้วนี่ก็คือบ่อออนเซ็นที่นนท์จะพาทุกคนไปแช่ครับ สวยมากนะวิวเนี้ย เป็นแบบบ่อออนเซ็นที่มีหิมะปกคลุมอยู่บนโขดหินเต็มไปหมด นี่อุณหภูมิบ่อนี้อยู่ที่ สามสิบเก้าถึงสี่สิบ องศา เฮ้ยมันดีมากเลยอะ ความรู้สึกมันคือยังไงรู้ไหม มันคือเหมือนตัวเราที่แบบเจออากาศเย็นๆมาแล้วลงไปในน้ำอุ่นอะ มัน มันรู้สึกแบบ ยังไงดีอะ มันดีอะ รู้สึกว่ากล้ามเนื้ออะไรมันแบบ มันผ่อนคลาย แล้วก็มันดูเหมือนแบบค่อยๆ ฟีลแบบกระจายอะ <laughs> ไม่รู้ยัง ไม่รู้เขาเรียกว่าอะไรครับตอนนี้ เหมาออนเซ็นแช่คนเดียว ชิลๆเลย อ๋อ สุดยอดอะ สบายมากๆ
ว้าว โอ้ ตอนนี้คือแบบนอนพอดีแหละ <laughs> มันจะเป็นแบบไอลอยฟุ้งไปหมดนะ แล้วด้านบนเนี่ยคือมันจะเย็นเย็นสบาย ด้านล่างคืออุ่นมากๆ คือที่นี่มันเป็นน้ำแร่นะ มันก็จะมีกลิ่นแบบเหมือน feel แบบกลิ่นแร่ธาตุอะ เออ กลิ่น กลิ่นโคลน กลิ่นดินประมาณนั้นนะครับ โอ้ สุดยอด ขึ้นมาแล้วนะครับ สบายมากแล้วก็บรรยากาศดีนะ ออนเซ็นเป็นแบบอยู่แบบเหมือนแบบเราอยู่ท่ามกลางธรรมชาติอะนะ แล้วมันอุณหภูมิกำลังดี คือมันแช่แล้วมันสบายตัวจริงๆนะครับ เดี๋ยวนนท์ก็จะ แต่งตัวแล้วนะครับ เดี๋ยวพาเข้าไปเที่ยวในหมู่บ้านต่อนะ ว้าว หลังจากแช่ออนเซ็นเสร็จนะครับ ก็มากินอาหารอินเดียนะ ที่นี่เขามีอาหารอินเดียขายนะครับ น่าลอง นี่เป็นแป้งนาน นี่ฉีก แล้วก็มาจิ้มกับ chicken masala นะครับ แล้วอันนี้ก็เป็น milk tea ดื่มหน่อย มันเป็นแบบ milk tea สไตล์อินเดีย จะมีแบบกลิ่นเครื่องเทศเหรอ กลิ่นขิงเหรอ อืม มา เดี๋ยวชิมกันครับ นี่อร่อยอ่ะ เดี๋ยวขากลับเราน่าจะกลับเป็นรถบัสนะครับ กลับไปในเมืองโจซังเคกลับมาในเมืองโจซังเคแล้วนะทุกคน คือนนเดินข้ามสะพานมาจากตรงจุดรถบัสจอดนะครับ พอเดินมาตรงนี้เหมือนเป็นสวนสาธารณะ แล้วก็มีบ่อน้ำร้อนแช่เท้านะ เป็นออนเซ็นแช่เท้านะครับ ก็สามารถมานั่งแช่เท้ากันได้ ถือว่าน่าจะชิลเลยตรงนี้นะครับ แบบเดินทางมาถึงแล้วก็มาถอดรองเท้าแช่เท้ากันดูนะทุกคนในที่สุดนนท์ก็มาถึงแล้ว สะพานแขวนฟุตามิ สะพานสีแดงไฮไลท์ที่ใครมาเมืองนี้ก็ต้องมาถ่ายรูปเช็คอินกัน บรรยากาศตอนนี้คือดีมากๆ คนไม่ได้เยอะมากเท่าไหร่ แล้วก็ด้วยความเป็นสะพานแขวนสีแดงนะ ตัดกับหิมะสีขาว มันตัดกันแล้วมันเด่นมากนะครับ สวยจริงๆ คือเขาก็จะมายืนอยู่กลางสะพานกัน แล้วก็ถ่ายรูปนะ เดี๋ยวนนท์ก็จะถ่ายรูปบ้าง ถ้าดูจากตรงนี้เห็นไหม เห็นแม่น้ำไหม แม่น้ำตรงนี้นะครับ ชื่อว่าโทโยฮิระนะครับ เป็นแม่น้ำที่ไหลผ่านเข้าไปในเมืองโจซังเคนะ แล้วก็เมื่อก่อนเนี่ยสะพานแขวนอันเนี้ยไม่ได้เป็นทันสมัยขนาดนี้ แล้วก็ไม่ได้สีแดงขนาดนี้ด้วย เกิดการบำรุงรักษาทำใหม่ ทั้งเป็นแบบให้ชาวบ้านเขาไว้เดินทางนะ แล้วก็ให้นักท่องเที่ยวเนี่ยสามารถมาเดินเที่ยวกันได้ แล้วก็มาถ่ายรูปกันได้ วันนี้พูดมันจะติดขัดนิดนึง เพราะว่ามันหนาว <laughs> คืออยู่บนเนี้ยมันแบบลมพัดด้วยนะครับ แล้วก็เป็นไอแบบไอเย็นจากหิมะทุกคน สวยจริงๆ ว้าว ดูสิ ว้าว แอบหวาดเสียวนะ สวยจริงๆ แล้วก็หิมะก็จะเกาะตรงโขดหินนะ เป็นแบบกลมๆมนๆนะครับตอนนี้นนท์มาร้านกาแฟอีกร้านหนึ่งซึ่งดังมากๆในเมืองนี้ เป็นร้านกาแฟที่มีบ่อออนเซ็นให้เราไปแช่เท้านะ แล้วก็ดื่มกาแฟไปด้วย เดี๋ยวก็เสียค่ากาแฟนะครับ ต้องเข้าขายเป็นเซตนะ มีอ่าเหมือนแบบ afternoon tea นะครับ แล้วก็ชากาแฟก็คือเติมได้ไม่อั้นนะ ราคาก็อยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย เยน ด้านในเนี่ยไม่ได้เป็นแค่ร้านกาแฟอย่างเดียวนะ เขายังมี museum ด้วย เป็น museum แบบจัดแสดงพวก อ่า พวกจานของญี่ปุ่นอ่ะ จานโบราณ จานชามถ้วยอะไรต่างๆนะครับ indoor ก็จะมีโซนให้นั่งพักผ่อน แล้วก็ชิลๆนะครับ พอมองออกไปด้านนอกก็จะเป็นวิวบ่อออนเซ็นที่เดี๋ยวเรานนท์จะพาทุกคนไปแช่เท้าแล้วก็กิน afternoon tea ไปด้วย เดี๋ยวออกไปด้านนอกกันนะครับ อันนี้เป็นผ้าขนหนูนะครับ จริงๆเขามีผ้าห่มให้ด้วย แต่เราคงไม่ต้องใช้นะสวยเลยนะ เขาทำไว้ดีเลยแหละ เย็นเท้า ตอนนี้เขาได้ทำเป็นบ่อให้นั่งนะครับ ก็คือแบบนั่งรวมๆกัน นั่นก็เป็นน้ำตก นึกว่าน่าจะเป็นน้ำร้อนเหมือน เหมือนน้ำออนเซ็นที่ตอนที่นนท์ไปแช่ขนมเขาอร่อยมาก เนี่ยเซตเนี้ยนะเขาให้มา ที่แรกมีเค้กมา นี่คุกกี้ แล้วก็อันนี้ชีสทาร์ต อันนี้ก็จะเป็นขนมปังกับ มันเหมือนเยลลี่ชานะทุกคน อันนี้ เดี๋ยวลอง นี่ ชีสทาร์ตคือ the best จริง มันแบบละมุนอ่ะ อืม ห้าโมงครึ่งมืดแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวนนท์ก็จะรอรถบัสเพื่อเดินทางกลับเข้าไปที่ซัปโปโร นนท์รู้สึกว่าเฮ้ยนนท์นนท์ชอบมากนะครับสำหรับเมืองโจซันเคนะ หิมะปกคลุมจริงๆ แล้วก็อยู่กลางหุบเขาเลย เดินทางมาก็แค่ประมาณชั่วโมงนิดๆก็มาถึงแล้ว และที่นี่ก็ยังแบบทำให้นนท์แบบโหได้มาแช่ออนเซ็นแบบเต็มอิ่มเลย แช่ตั้งแต่ในโรงแรมออกไปเมื่อเช้า เย็นก็ยังมาแช่เท้าอีก <laughs> คือแบบครบจริงๆ สมแล้วที่เป็นหมู่บ้านโบราณออนเซ็น จริงๆนะคิดว่าการแช่ออนเซ็นมันเหมือนแบบฟื้นฟูร่างกายอ่ะ มันเหมือนแบบเฮ้ยเราได้เติมแร่ธาตุอะไรไปสักอย่างหนึ่ง หวังว่าทุกคนจะชื่นชอบบรรยากาศโดยรวมดีหมด ยิ่งจุดไฮไลท์ที่ไปถ่ายรูปที่สะพานแขวน เออ นั่นก็คือแบบโหสวยงามจริงๆ คือเมืองโจซังเคเนี่ยครับ ถ้าเรามาแล้วแบบช่วงหน้าร้อนซัมเมอร์อะไรเงี้ย จะเห็นหุ่นกัปปะเยอะแยะไปหมดเลยนะครับ แต่ว่านนท์เองเนี่ยมาช่วงหน้าหนาวบางทีอาจจะถูกหิมะปกคลุมไปแล้วนะ ก็เลยไม่ค่อยได้เจอมากนอกจากตรงสะพานนะครับ ยังไงคือแบบแนะนำให้ทุกคนลองมาเที่ยวกันนะ โอเค บ๊ายบายครับ อย่าลืมช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะ บ๊ายบาย